ก็คือสารเสพติด
เนี่ยทุกวันนี้เรามาฟังพลังงานบวกๆเราก็เสพติดเรื่องบวกๆเสพติดเรื่องกฎจักรวาลแรงดูดเสพติดการเปลี่ยนชีวิตเนาะ
นั้นนั้นนั้น นั้นลองลองไปสแกนดูข้างๆน่ะ ว่าว่าไม่มีหนึ่งก็สองไม่มีสองก็มีสามอ่ะสาเหตุที่เราเล่นการพนันเพราะว่าหนึ่งเรามีเพื่อนที่เล่นการพนันมีญาติที่เล่นการพนันมีนิสัยที่ชอบการพนัน
อืม พี่โอมา
อ่าประมาณนั้นมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับเราอ่ะก็อยู่ใกล้สิ่งนั้นใกล้สิ่งไหน
เออเออ
ก็จะเป็นเยี่ยงนั้น
เหมือนแบบกฎค่าเฉลี่ยเนาะคนที่เราคบด้วย
ครับ
เสวนาด้วย
ใช่ครับ
เออบ่อยๆคือมีคือใครอะไรเงี้ยอยู่ จริงมันมันมันมีผลนะ
พอพอผมเข้ากรุงเทพนะผมก็เลิกเล่นการพนันเลยเพราะว่าไม่มีเพื่อน
อืม อืม
พอเปลี่ยนเพื่อนเห็นไหม เป็นเพื่อนนักเรียนเนี่ย เพื่อนนักเรียนก็ไม่มีใครเล่นการพนันกันนะ
อืม
แต่ว่าเพื่อนต่างจังหวัดอะเล่นการพนันกันทุกวัน
เพื่อนแถวบ้านใช่ไหม
เพื่อนแถวบ้านนะเพื่อนแถวบ้านเนี่ย
เด็กแถวบ้าน
เด็กแถวบ้าน
อ่า
อ่าแล้วพอไปอยู่กรุงเทพเราเป็นเด็กเทพ
อ่า
เป็นเด็กเทพไปอยู่กรุงเทพ
อ่า
ไม่มีใครเล่นการพนัน
อ่า
แล้วหลังจากนั้นไม่เล่นอีกเลยใช่ไหมแต่ถามว่า
อ่า
กบฏและสันดานน่ะยังเล่นอยู่ไหม
พอเรียนจบมันก็เล่น <laughs> พอได้มีงานทำมันก็เล่น
ไม่พอมีงานทำก็ยังไม่ได้เล่นเพราะไม่มีเพื่อน
อ่าไม่มีเพื่อน
แต่ว่าสันดานยังเล่นอยู่ไหมยังชอบอยู่แต่ว่ามันไม่มีที่ให้เล่น
ยังชอบอยู่
เออไม่มีเพื่อนเล่น
อ๋อ แต่พอมีโอกาสได้เล่นก็เล่นเลย
ถ้ามีโอกาสเล่นเนี่ยก็จะเล่น
อ่า
<laughs> คือนั้น นิสัยอ่ะนั้นถ้าเราจะจะหักดิบตัวเองใช่ไหมนั้นเราก็ต้องอยู่ห่างคนคนที่เล่นการพนัน
อ่า อ่า
นั้นอันเนี้ย มันขึ้นอยู่กับตัวเราไงว่าตัวเรายอมอนุญาตให้ตัวเองเป็นแบบไหน